สถานการณ์การผ่านตม.เกาหลีตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ ใครบินก็ผ่าน ใครเดินทางก็ผ่านทุกคนคะจะบอกทุกคนว่านะคะ จังหวะและโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแหละค่ะสำหรับคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เข้าใจเหตุผลในการเดินทางของตัวเองอย่างแท้จริงนะ บางคนเนี่ยนะคะ ไม่ยอมที่จะเชื่อมั่นนะคะในตัวเอง ไปเชื่อมั่นในคนอื่น แล้วคิดว่าบางที่จะช่วยให้ตัวเราสามารถผ่านได้ ก็เลยเลือกไว้วางใจนะคะ บางบริษัทที่ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบผู้บริโภคเห็นเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ทักมาถามทางแชทของเราอยู่บ่อยๆว่า เกิดสถานการณ์แบบนี้แบบนี้ โดนแบบนี้มาจะทำยังไงดี ฝากถึงทุกๆคนที่เดินทางนะคะว่าให้ดูแลตัวเองค่ะ เวลาที่เราเดินทางผ่านไปแล้วถึงแล้วแบบนี้ค่ะ เราก็ดูแลข้อมูลที่เราเผยแพร่ออกไปสู่สายตาเพื่อนๆ เช่นบางคนเนี่ยเดินทางถึงแล้วนะคะ ก็ออกมาพูดรีวิวประกาศนะคะว่า เดินทางมาแล้วผ่าน เพราะว่าที่นี่ช่วยเหลือให้ผ่านเนี่ยข้อมูลเนี้ยจริงๆแล้วที่จะบอกเลยว่าที่ทำธุรกิจมา 22 ปีนะคะสำหรับในวงการเดินทางท่องเที่ยวนะ คือมันไม่มีหรอกค่ะว่าการที่คุณผ่านเนี่ยคุณผ่านเพราะบริษัทนี้หรือว่าผ่านเพราะบริษัทติ๊กหรือว่าผ่านเพราะบริษัทอะไร ไม่ใช่นะคะสำหรับคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวหากเขาจะผ่าน คือด้วยตัวเขาเองด้วยบุคลิกภาพด้วยจิตภายในนะคะของเขาที่จะทำให้เขาผ่านนะคือเขาก็ผ่านมันเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ทีนี้ค่ะคนที่เดินทางผ่านไปแล้วออกมาทำการพูดประกาศเปล่าประกาศรีวิวแบบนี้ค่ะคือทำให้สังคมวงกว้างเพื่อนๆที่มีความอยากไป เห็นเกิดความอยากแล้วก็ยืมหนี้ยืมสินมานะคะส่วนที่อยากจะให้ทุกคนดูแลเพื่อนๆด้วยเราผ่านก็ดีแล้วค่ะดีแล้วนะคะแต่ว่าอย่าเอาตัวของตัวเองออกมาเป็นเหยื่อล่อให้เพื่อนๆคนถัดไปที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีบุคลิกลักษณะคุณสมบัติหรือว่าหน้าตาแบบคุณที่ควรจะผ่านมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะผ่านเหมือนกันทุกคนค่ะอันนี้ไม่ใช่การที่คุณออกมาเป่าประกาศว่าเออฉันผ่านฉันอะไรนะสร้างความเข้าใจผิดให้เพื่อนๆให้คนที่เขาอยากให้คนที่เขามีความที่ไม่เข้าใจเกิดความเข้าใจไปว่าเดินทางเพราะบริษัทเดินทางพร้อมคนพาบินทำให้ผ่านเพราะคนพาบินและจึงยอมไปกู้หนี้ยืมสินมาในแบบที่ตัวเองจะต้องเดือดร้อนเพราะทุกคนไม่ได้ผ่านเหมือนกันทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ก่อนค่ะเช่นคุณไปยืมเงินมา 100,000 แล้วคุณยอมที่จะมาซื้อบางทัวร์และจ่ายไป 100,000 ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่ผ่านนะ แบบนี้คุณเดือดร้อนไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆทุกคนนะ พยายามดูแลตัวเองในการแบ่งปันข้อมูลค่ะ หากคุณเป็นคนที่ผ่านก็ดีใจด้วย แต่ความผ่านของคุณทำให้เพื่อนอีกเยอะต่อเยอะหลายต่อหลายคน เขาเข้าใจผิดว่า เฮ้ย เพราะที่นี่แหละ เท่าไหร่ก็จะไปยืมเงินมาซื้อ แบบนี้ไม่โอเคนะคะทุกคน เราซื้อราคาไหนก็ได้เลย ซื้อผ่านที่ไหนก็ได้ ซื้อผ่านแอปพลิเคชันไหนก็ได้ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่จะผ่าน คุณผ่านเช่นเคยอยู่ดีนะคะ ในเรื่องหนึ่งที่ทุกคนกังวลคือกังวลว่าจะตอบคำถามไม่ได้ ตอบนี่ตอบนั่นไม่ได้ กลัวเขาถามแล้วตอบไม่ได้นะคะ ตอนนี้ช่องนี้นะคะก็ได้ออกมาสอนให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ซึ่งติ๊กขอเรียกว่าพื้นฐานแล้วกัน มันเป็นเพียงแค่พื้นฐานง่ายๆ ซึ่งทุกคนมาเรียนเอาได้นะ บ่าย 3ทุกวันเลย ติ๊กสอนทุกวันนะคะ แล้วมาดูกันซิว่าพวกเราเนี่ยนะคะ จะผ่านกันมากขึ้นไหม แล้วก็ถ้าเราเนี่ยเดินทางด้วยตัวเราเองไปด้วยตัวเราเองไปกับแฟนเราสองคนเนี่ย เราจะผ่านหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ผ่านแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องรีวิวให้ใครก็ได้ รีวิวตัวเอง บอกกับตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ฉันทำได้แล้ว ฉันผ่านแล้ว เห็นไหม ฉันก็มาได้ในงบประมาณแค่ไม่กี่บาท หลายต่อหลายคนมากๆนะคะ ที่เลือกที่จะเงียบ แต่เขาก็ผ่านด้วยงบราคาที่ไม่ถึงหมื่นทุกคน ดูแลตัวเองค่ะทุกคน ฝากทุกคนด้วยนะคะ ให้ดูแลเพื่อนๆด้วย สังคมของเราจะได้ดีขึ้นกว่านี้เนาะ